ย้อนกลับมาอีกนิดหนึ่ง นะเริ่มเข้าไปทำงานเรือ ตำแหน่งเริ่มต้นก็คือเป็น bar server ก็คือมีหน้าที่ดูแลแล้วก็เสิร์ฟเครื่องดื่ม ทีนี้อยู่มาได้ประมาณเข้าปีที่ 2 ก็พัฒนาตัวเองได้โปรโมทขึ้นมาเป็น Bartender ก็ทำตำแหน่ง Bartender อยู่อีกประมาณสัก 4 ปี ก็ได้โปรโมทอีกขึ้นมาเป็นหัวหน้าบาร์หรือที่เรียกว่า Bar Supervisor ซึ่งในเวลานั้นนั่นเองที่น้าเริ่มเขียนเพจเนี้ยก็คือคนชงเหล้า ก็เลยใช้ชื่อเพจว่าคนชงเหล้าเพราะว่าตอนนั้นหน้าที่หลักของเราก็ยังเป็นคนชงเหล้าอยู่ ทีนี้หลังจากเป็น bar supervisor bar supervisor บนเรือ มันก็จะเรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าบาร์น่าจะได้ คล้ายๆกับ Restaurant Manager ที่ดูแลเรื่องบาร์หรือ Head Bar บ้านเราประมาณนั้น Bar Supervisor หนึ่งคนก็จะรับผิดชอบอยู่ประมาณ 3-4 บาร์แล้วแต่ขนาดของเรือแล้วแต่ขนาดของบาร์คุณก็จะมีลูกน้องในองค์กรอยู่ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าถึง 25 คน แล้วแต่ แล้ว Bar Supervisor ก็จะมีหน้าที่ในการจัดการตารางการทำงานของลูกน้อง คอยดูเรื่องสต็อก คอยดูเรื่องการจัดการ take care ลูกค้า แล้วก็เดินดูบาร์ที่เขารับผิดชอบ ให้สามารถ run ได้อย่าง smooth ลูกน้องทุกคนทำงานกันเต็มระบบ และก็มีหน้าที่คอยรักษา standard อย่างเช่นเครื่องดื่มที่ออกมาเสิร์ฟให้ลูกค้า ก็ต้องมั่นใจว่าเครื่องดื่มแก้วนั้นทำออกมาได้ตามมาตรฐานที่เราตั้งไว้ เช่นแก้ว เช่น garnish หรือสีสันและรสชาติ ซึ่งก็จะต้องมีการเดินตรวจตลอดเวลา ทีนี้หลังจากทำเป็น bar supervisor ได้อยู่ประมาณสักน่าจะ 6 ปีเข้าปีที่ 7 ก็อีกแล้ว เริ่มเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานเดิมๆมาสักพักหนึ่งแล้ว อยากหาอะไรที่ว่ามันพัฒนาตัวเองมากขึ้นไปกว่านั้น นะก็เลยไปสอบ ไป training เพื่อที่จะเข้าไปเป็น officer ของ F&B ซึ่งในเวลานั้นก็ยังไม่มีคนไทยเข้ามาทำตรงจุดนี้ได้ และเขาก็ไม่คิดว่าคนไทยจะอยากเข้ามาเป็นตรงจุดนั้น เพราะว่ามันมีคนที่ทำงานมาก่อนหน้านั้น4ปี ซึ่งก็ไม่เคยมีใครมาถึงตรงจุดนี้ได้ ทีนี้พอเข้าไปสอบไป training เสร็จปุ๊บผ่านนะก็ได้เข้าไปเป็นตำแหน่งเล็กๆ ตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่า Junior Assistant F&B Manager ก็คืออยู่ในระดับ Officer แต่ว่ามีแค่ครึ่งขีด เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ช่วยประมาณนั้นแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปทำงานหลังบาร์ เรามารับผิดชอบเรื่องเอกสารทำสต็อก แล้วก็จัดการเอกสารต่างๆ แล้วก็ตรวจบาร์ น้าอยู่ตำแหน่งนั้นได้ประมาณ 8 เดือน ก็ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงเป็น Assistant Assistant Manager ก็ประมาณ 8 เดือน น้าก็ขยับขึ้นมาปรับตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็น Bar Manager ซึ่งนี่ก็คือตำแหน่งล่าสุด ตอนนี้ก็ยังเป็น Bar Manager อยู่ ซึ่งก็น่าจะถือว่ามันมาถึงจุดสูงสุดของคนไทยในระดับหนึ่งแล้วล่ะ เพราะตอนนี้นะวันนี้ก็ยังไม่มีใคร อย่าว่าเป็น Bar Manager เลย แค่เข้ามาเป็น Junior ก็ยังไม่มีใครเข้ามา ทีนี้น้าก็อยู่ตำแหน่ง Bar Manager มา ปีนี้ก็ถ้าเอาแบบเต็มๆก็เข้าปีที่ 5 แล้ว นี่ก็คือการเติบโตในสายงาน ทีนี้อยากจะบอกว่าทุกตำแหน่งมันมีโอกาสให้เราได้ไต่เต้าขึ้นไป ถ้าเราพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองนะ แล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่น แล้วก็ทุ่มเทกับมัน ถ้าใครมาทำงานเรือ คุณจะมีตารางการทำงานอย่างชัดเจน แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเราทำ1 2 3 แล้วก็เลิกงาน ตื่นเช้ามาแล้วก็ทำ1 2 3 แล้วก็เลิกงาน มันก็จะเป็น step อย่างเงี้ย คุณก็จะได้กลับบ้านในตำแหน่งเดิม คุณก็มาทำงานในตำแหน่งเดิม คุณก็กลับบ้านในตำแหน่งเดิม บางคนอายุเกิน 50 แล้ว เขาก็ยังพอใจที่จะแบกถาดอยู่เหมือนเดิม ซึ่งอันนั้นไม่ว่ากันนะ ไม่ผิดกติกา แต่เพียงแต่จะบอกน้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาว่า โอกาสในการเติบโตในสายงานของเรือสำราญนั้น มันเปิดกว้างสำหรับทุกคน ทุกชนชาติ แต่สิ่งหนึ่งแหละที่คุณต้องมีนะ นอกจากความตั้งใจจริง นอกจากความขยัน นอกจากความมุ่งมั่น ภาษาอังกฤษจะเป็นตัวเบิกทางได้ดีอีกอย่างหนึ่ง เพราะพอคุณขยับฐานะ ขยับตำแหน่งขึ้นมาสูง เป็นระดับ supervisor เป็นระดับหัวหน้างาน คุณต้องใช้ภาษาอังกฤษอีกหนึ่งเลเวลในการสั่งงาน ในการสอน ในการดูแล และในการสื่อสารกับกลุ่มองค์กรหรือลูกน้องของคุณ ถ้าผู้นำหรือหัวหน้าองค์กร ไม่สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้ คุณคิดว่าคุณจะไปถึงตรงนั้นไหม อันนี้ฝากให้คิดเลยนะ จริงๆยังไม่ต้องไปถึงภาษาอังกฤษในอีกระดับหนึ่ง อันนี้พูดถึงในอนาคต ตอนนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำคือฝึกทักษะภาษาอังกฤษให้ใช้ในการสื่อสารให้ได้ก่อน เอาตัวเองขึ้นมาบนเรือก่อน แล้วมาพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษบนเรือ ซึ่งภาษาอังกฤษบนเรือไม่ได้บอกว่าเป็นภาษาอังกฤษที่เป๊ะเหมือนฝรั่งที่มาจากอังกฤษหรือมาจากอเมริกานะ บ้านเราจะเข้าใจภาษาอังกฤษอยู่แค่2สัญชาติ แต่จริงๆแล้วบ้านเราใช้ภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกัน เพราะว่าถ้าภาษาอังกฤษสำเนียง accent อังกฤษจ๋าแล้วก็ พวกเราหลายๆคนก็จะไม่เข้าใจกัน นึกภาพตามนะ ภาษาอังกฤษ ที่ smooth ที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกัน ตอนนี้คลิปนี้จะไม่พูดภาษาอังกฤษกันมากนะ จะบอกวิธีการ แต่อีกคลิปหนึ่งที่นะจะทำเป็นคอนเทนต์สำหรับการฝึกทักษะภาษาอังกฤษ อันนั้นเราจะไปคุยใน details กัน เราจะไปคุยในเชิงลึก ว่านี่คืออย่างนี้อย่างนี้ นี่คืออย่างนี้อย่างนี้ แต่วันนี้ตอนนี้ เรามาคุยวิธีการกันเฉยๆว่ามันต้องทำอย่างนี้ โอเคนะครับ